สวัสดีพี่น้อง <coughs> พาเขามาซื้อของในห้างค่ะ ซื้อของอยู่อีกาคอนตุง เลิกงานสามทุ่มแล้วเด้อจ้านี่มาซื้อของ ก็มี ต้นผัก นี่จ้าถุงน้อยๆสิบแปดโครน เวลาเราบ่มี แต่ว่าย่าจ๋าก็จำเป็นก็สิเอาเนาะ เอาดอกจ้าสิถ้าไปเอาร้านแขก ถ้าย่าจ๋ามาซื้อหอมนี่กระเทียมก็มีอยู่เนาะจ้ะเนาะ นี่มา แต่มานี่นี่หัวมันคือทอดเล็กน้อยจ้ะ นี่หัวมันแก้วญี่ปุ่น หัวมันแก้วบ้านเฮานั่นล่ะจ้ะนี่ อันนี้น้ำซอส ถุงละสามสิบห้าโครนจ้ะ นี่หัวมันเลือกได้หลายๆอันหลายๆอย่างจ้ะนี่หอมหัวใหญ่ นั่นก็หัวมันผู้ทอดติดมันฝรั่งมีหลายไซส์หลายขนาดจ้ะไผสิเอาอันใด อันนี้เพิ่นมาทางนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่บักเขือเทศจ้ะ ก็มีหลายขนาดคือกัน นี่จ้ะแต่ว่าย่าจ๋าก็สิมาเอา นี่จ้ะ ที่ห้างร้านบ่มีคนจ้ะมาห้างนี่บ่มีคน ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะคันเร็วไปแหน่มื้อนี้เพราะว่ามันดึกย่าจ๋าก็สิบ่ได้เอา ก็สิภาพก็สิบ่นิ่งปานใดเนาะจ้ะเนาะ พามาซื้อของจ้ะ นั่นล่ะจ้ะบัดนี้ย่าจ๋าสิพาย่างไปเบิ่งตู้ผัก นี่บักแตง แตงอันนี้ลูก อันนี้มะเขือเทศ มะเขือเทศก็สิมีหลายขนาด พ่อใหญ่เอาแล้วบ่มะเขือเทศ นั่นล่ะจ้ะนี่มะเขือเทศนี่แผนกมะเขือเทศก็สิมีมะเขือเทศนี่ล่ะจ้ะนี่ ก็มีแตง มีบัดนี้ย่าจ๋าสิพาไปเบิ่งทางผักเนาะจ้ะเนาะ มีผัก ผักก็มีอยู่จ้า แต่ว่าย่าจ๋าก็สิเอา เอาบรอกโคลีบ่ นี่มีดอก ดอกบรอกโคลี ป๊าด ดอกบรอกโคลีดอกละ ไอ้ ดอกละสิบห้าโครนจ้า เอาย่าจ๋าสิเอาบ่ อันนี้หัวหนึ่งกะหล่ำ กะหล่ำสีม่วง กะหล่ำสีม่วง โอ้ ย่าจ๋าสิมาเอาเป็นชิ้นนี่ดอกจ้า เพราะว่านี่กะหล่ำสีม่วงย่าจ๋าสิเอาซีกหนึ่ง นี่จ้า เขาก็สิผ่าเป็นซีกไว้จั่งซี้คือกันเด้อจ้า แต่ว่าพวกบ่ อั่น ผู้บ่เอาหลาย ผู้บ่กินหลายเนาะจ้าเนาะ ก็สิเอาเป็นซีก นั่นล่ะจ้า เพราะว่าย่าจ๋าจะไปเอาอยู่ร้านแขก อันนี้ก็ผักสลัด ย่าจ๋าก็สิเอาสลัดจักอันเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าเอาสลัด เอาสลัดหนึ่งจ้ะ นั่นแหละจ้าพี่น้องย่าจ๋ามาเบิ่งพามาเบิ่งผัก อันนี้ก็หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งมีก็มีหลายรุ่นคือกันจ้า มันถูกเด้อจ้า นี่แหละจ้าพี่น้อง เจ้าก็พามาเบิ่งผักแต่ละอันแต่ละอย่าง นี่มา นี่ก็ปาปริกา อันนี้มาทางนี้ก็คือเห็ดจ้า เห็ดนะจ้าก็มีเห็ดอยู่ใน มีเห็ดอยู่ในบ้านอยู่แต่ อันนี้มันเป็นเห็ดสดจ้า บัดเวลาเราไปอบไปนี่มันก็แซ่บกว่ากัน ก็สิเอาถั่วลันเตานี่จักถุง ยี่สิบสี่โครน ที่ย่าจ๋าสิเอานี่ก็คือ นี่ย่าจ๋าสิเอาอันนี้จ้า ยี่สิบสองโครน นี่จ้ะ นี่ย่าจ๋าเอาอันถั่วลันเตาแพ็คหนึ่ง แล้วก็เอานี่แพ็คหนึ่งเนาะจ้ะ จ้าจ้าจ้ามาเอาผัก อันนี้ต้นทานตะวันหรือเป็นต้นแตงโมนี่จ้ะ เพราะว่านี่ละจ้ะย่าจ๋ามาเอาผักซุมื้อนี้ที่ต้องการแล้วเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็นี่ละจ้าผลไม้ก็เข้ามาในอันนี้จั่งซี้จ้า บัดนี้ก็เข้าไปฟังทางนั้นก็เป็นน้ำผึ้ง มาอันนี้ก็นี่ละจ้าย่าจ๋าพามาเอาสินค้าต่างๆ นี่ก็ผลผลไม้ ลูกแพลอน ลูก นี่บ่มีผลไม้ที่ย่าจ๋าสิต้องการสิเอาตัวนี้จ้ะ แอปเปิลซินนี่ก็มีอยู่อยู่บ้านก็มีอยู่ แต่ลูกพลับบ่เห็นลูกลูกพลับบ่มีอยู่นี่บ่มีลูกพลับ อืมไปเอาบักนาวก่อน ย่าจ๋าไปเอาบักนาวจักสองหน่วยก่อน นี่กล้วยจ้ะ ย่าจ๋าก็พามาเบิ่งกล้วย ย่าจ๋าบ่เห็นลูกพลับจ้ะอยู่นี่บ่มีลูกพลับเลย นี่ล่ะจ้ะ ลูกพลับบ่มี นี่อะอะโวคาโด อะโวคาโดจ้ะ นี่ลูกอะโวคาโด นี่ไอ้ ลูกละสี่โครน อันนี้สิบห้า
Jag jag färdig, jag bara går och plockar godis.
Ja, det färdigt eller? Ja, det färdigt också.
Okej.
Den. Så. ค่ะไปกู färdigt โอเค ขอบคุณค่ะ พี่ๆน้องๆก็มาเบิ่งรับชมย่าจ๋าก็เอาคลิปฟ้าวๆด่วนๆให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะมื้อนี้เนาะ นี่ย่าจ๋าก็สิมาจบอยู่ตรงกับนี่ล่ะจ้ะ ลูกมะนาวสวยๆจ้า ขอบคุณค่ะ